สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอิงครับ เบิ่งพี่น้อง ตูหลูกำลังจอบนก ส่วนดุกดิกกำลังจอบตูหลู <laughs> โอ้ย เฮ็ดเสียแผน ผู้หนึ่งจอบนกเงียบๆ อีกผู้หนึ่งมาขู่ <laughs> บ่ได้กินกับย้อนดุกดิกนี่ล่ะ ตูหลูว่า โอ้ย โอ้ย ตบบักนี่ก่อนนะ <laughs> คนอุตส่าห์จอบนกเงียบๆ มันก็อีหยังล่ะ <laughs> บ่ได้กินดอกแนวนี้ โอ้ย ตูหลูจอบอย่างดีพี่น้อง เตรียมตะปบนก แต่ดุกดิกมา <laughs> มาดุกดิก ดิก มา ไปครับพี่น้อง มื้อวานช่างเพิ่นเนี่ยครับ แผงด้านหน้าเนาะ เพิ่นก็ฉาบแผงระเบียงนี่ครับ ด้านหน้าแล้วก็ครัว พุ้นน่ะ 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 บ่ธรรมดานะเนี่ย เดี๋ยวเราสิขึ้นไปเบิ่งหม่องเพิ่นฉาบครับพี่น้อง ว่าฝนตกใส่บ่ นี่ครับ เบิ่งครับ บ่ถืกฝนครับพี่น้อง นั่งร้านก็ยังบ่เปียกเลย เนี่ย ฝนมาทางนี้เด้ครับ ฝนมาทางนี้เลย มื้อวานนี่ลมมาทางนี้ ฝนมาทางนี้ แต่ว่าเบิ่งแล้วบ่มีฮอยฝนเลยครับ ขนาดพื้นนั่งร้านยังบ่เปียกฝนเลยพี่น้อง นี่ มาเบิ่งฝั่งนี้ครับ นี่คือฝั่งที่เพิ่นจับเสียมไว้ เนี่ย นี่ครับ เพิ่นจับเสียมเพิ่นก่อไว้ฝั่งนี้ครับ เนี่ย นั่งร้านบ่เปียกครับ ฝนบ่ถืก แปลกบ่ แปลกบ่ครับ ฝนมาทางนี้แต่ว่า ฝนคือบ่เข้า ว่าซั่นเถาะ ไหวไหวไหว ไอ้เต้า เพิ่นบ่กล้าขึ้นชั้นบนนำเขา มาพี่ เอ้า อีจ๊ะ ดุกดิก ดุกดิกดิพี่ตูลู เอ้ย เจอกันแล้ว เจอกันแล้วจ้า เล่นนำกันดีๆ นั่นนะ <laughs> นั่นแน่ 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 เบิ่ง เบิ่ง นั่นแน่ เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ อ้าว เป็นไง เนี่ย อย่าเล่นกับผมนะ ผมขู่เก่งนะ เนี่ย <laughs> อย่าเห่าอ้ายติล่ะ เล่นนำอ้ายดีๆ หือ เอ้า ทองแท้ เฮ้ย มาส่องอีหยังล่ะ เฮ็ดหน้าสะลอสะแลอยู่ เอาเบิ่ง เอาเบิ่งบักน้อยๆ พี่น้อง ฝนมาพี้หมดเลยนี่ ฝนมาพี้หมดเลยครับนี่ เบิ่ง เบิ่งฮอยฝนครับ สาดเข้ามาฮอดพี้ครับ เบิ่งติล่ะ นี่คือฮอยฝนมันสาดเข้ามาได้ครับ แต่ว่าฝั่งที่เพิ่นเฮ็ดมื้อวานเนี่ย นั่งร้านก็ยังบ่เปียกพี่น้อง พี่น้องเชื่อบ่ แต่ฝั่งนี้ นี่ ฝนมันเข้ามาครับ นี่ ฝั่งนี้คือเพิ่นฉาบแห้งแล้ว ฉาบแห้งแล้วแต่มื้อวานแล้ว ฝนเปียก แต่ฝั่งนั้นเพิ่งฉาบมื้อวาน บ่ทันแห้ง ฝนบ่เปียก โอ้ย เสียงดีหลายถ่อนบักน้อยๆ เบิ่งสิย่างหนีเพิ่นสิเป็นจั่งใด บ่กล้าลง <laughs> บ่กล้าลง อย่าเห่า มานี่ อย่าเห่าอ้าย เห่าอ้ายเฮ็ดหยัง อ้ายเล่นนำอ้าย ขอเล่นนำอ้ายดีๆ ขอเล่นนำอ้ายดีๆ อย่าเห่าอ้าย หือ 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 มีขู่ มีขู่ อ้าว ใส่ละอ้าย ไปใส่ละ พี่ ตูลูแล่นออกมาพี้แล้วพี่น้อง นี่ล่ะตูลู ไอ้ตื่นเช้ามาเพิ่นกะ ตูลูสินอนนำปู่เนาะครับเนาะ หลังจากตื่นเช้ามาเพิ่นกะสิ ปู่กะสิเอาอาหารให้อยู่นี่ ตื่นเช้ามาปู่สิเอาอาหารให้ แล้วบัดนี้ กินแล้วเพิ่นก็สิไปเล่น ย่างเล่นแถวหน้าบ้าน แถวในบ้านจั่งซี้ล่ะครับ เพิ่นก็สิย่างเล่นของเพิ่นไปทั่ว ส่วนไอ้ต้าวนี่ล่ะ ยามมื้อเช้าบ่าวโทนก็สิปล่อยมาเล่นจั่งซี้ครับ แต่เช้าปล่อยออกมาเล่นกับไอ้โด ปล่อยมาเล่นแล่นอ้อมบ้านจั่งซี้ล่ะ มาพี่ เร็ว ดุกดิก มา มา ยังอีก อย่าเว้ายาก เบิ่งท่าลงบันได <laughs> สิลงแบบเก๋า ก้าวข้ามขั้น <laughs> เกือบหัวสัก โอ้ย ไอ้ต้าวเอ้ย เฮ็ดคือขนาด เฮ็ดคือเก๋านี่แหละ เขาเอิ้นว่าเฮ็ดคือเก๋า เล่นผู้เดียวก็ได้ นั่น เป็นได ใส่ทั้งดัง ใส่ทั้งขานี่ก็กวาดเอา ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านหลัง นี่ครับ หลังจากที่ช่างมันฉาบมื้อวานนี่ครับ ฉาบบ่ทันแห้งดีครับ ฝนตกลงมาเมื่อคืนนี่ตกมาอย่างแฮง มาทางนี้อย่างแฮงครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วคือบ่เปียก บ่มีฮอยฝนครับ ยังเนียนกริบเหมือนเดิมครับพี่น้อง สบายใจได้ครับ ว่าฝนบ่สามารถเฮ็ดหยังได้ครับพี่น้อง นั่งร้านก็ยังบ่เปียกเลยครับ สุดยอดครับพี่น้อง อัปเดตยามเช้าครับ มื้อนี้ช่างเพิ่นก็สิมาไล่ฝั่งนี้แหละครับ ว่าเพิ่นจับเสี้ยมฝั่งนี้ไว้ มื้อนี้เพิ่นก็สิมาไล่ฝั่งนี้ แล้วก็ในห้องครัว บัดนี้ก็สิเหลือฝั่งข้างหลัง ฝั่งข้างหลังแล้วก็ด้านล่าง ไอ้ห้องเก็บของ บันได โอ้ จวดจวดครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานหลังบ้านครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ